จุดนี้เป็นจุดที่หนูมหาเทพสุดๆนะผมเนี่ยที่ไม่มีใครเอากันแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> เอาท่านผู้ชมวันนี้ช่างเอากับกระชากวิญญาณมาเลยแล้วก็เหยื่อออยช่างสายล่าอ่อยไว้ท่านผู้ชมฉีดน้ำหอมช่างสายล่าดูนะมันมาแล้วนะครับผมนะจุดนี้ผมบอกเลยโคตรมหาเทพจัดนะครับผมเนี่ยจุดที่หมานะครับผมเนี่ยเอาไปกินครึ่งหนึ่งท่านผู้ชม <laughs> เอาลุ้นเลยท่านผู้ชม มันจะเข้าไหมท่านผู้ชมเนี่ย เข้าไหมท่านผู้ชมมาถึงมันดมเหยื่ออ่อยก่อนเลยท่านผู้ชมแล้วมันก็เจอกลับท่านผู้ชมมันกัดกลับผมแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเอาเฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวกลับลั่นฟรีครับผมเนี่ยมันกัดตรงเชือกพอดีเลยท่านผู้ชมเอาละอย่างนี้งานจะเข้าเนี่ยท่านผู้ชมมันจะลั่นฟรีเอาเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยดูมันกัดไม่เลิกด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยอย่างนี้เป็นไงท่านผู้ชมไม่เหลือแล้วครับผมเละเทะลั่นไปแล้วนะผมเนี่ยไม่ยอมนะครับผมเนี่ยจุดที่ว่าผมตั้งไว้นะผมตรงนี้นะผมนะช่างก็เลยเดินมาคนนี้แล้วช่างเอานี่ฮะนี่ท่านผู้ชมช่างเอาเหยื่ออ่อยมาอ่อยไว้ตรงนี้กันด้วยนะท่านผู้ชมเลยนี่ดูฮะช่างปล่อยทิ้งไว้2วันท่านผู้ชมเนี่ยเหยื่ออ่อยช่างอ่อยไว้ตรงนี้นะครับผมเนี่ยกินเกลี้ยงเลยท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมดูมันเอาโหอย่างนี้นะผมบอกเลยมหาเทพตัวนี้เจอกันแน่ท่านผู้ชมเนี่ยอ้าวนี่เลยท่านผู้ชมจัดกับขนาด9นิ้วกันเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้เลยเข้ามานี่ไม่เหลือนะครับผมช่างจะหมุนฝาเหยื่ออ่อยออกแล้วผมนะช่างจะใช้ตะคานอย่างเดียวเลยท่านผู้ชม <laughs> เอาละอย่างนี้ขึ้นกลับกันเลยนะผมนะตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดสปริงนะครับผมเนี่ยผมบอกเลยแรงมากนะผมนะถ้าลองคนใช้ไม่เป็นนี่ขึ้นไม่ได้นะผมนะเพราะว่ามันแข็งแรงมากเลยท่านผู้ชมทั้งแข็งทั้งแรงเลยท่านผู้ชมนะ ล็อกกันแบบนี้นะท่านผู้ชมนะนี่มาลงไปนี่ฮะหนูเข้ามากดเพิ่มกระตูมเลยนะครับผมเนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวช่างขอกดตรงนี้กับผมตรงนี้ดินมันแข็งนะอ้าวเรียบร้อยนะครับผมปักเรียบร้อยนี่ฮะ มหาเทพช่างจะเอาฟางนะไปโปะกลับด้วยนะท่านผู้ชมนี่อย่างนี้เลยเก่งจัดใช่ไหมท่านผู้ชมเนี่ยอ้าวดูกันท่านผู้ชมอ้าวโปะเสร็จแล้วเป็นแบบนี้กันเลยนะท่านผู้ชมเหยื่อออยช่างสายล่าผมนะเดี๋ยวช่างจะเทใส่ไปตรงคานนะครับผมนี่ฮะนี่ไอตัวนี้มันต้องโดนช่างสายล่านะครับผมนะมันกินเหยื่อช่างฟรีไป2วันแล้วนะผมนะอ้าวออยด้านในด้วยนะครับผมครับไหน เทลงไปท่านผู้ชมนะอ้าวน้ำหอมช่างสายล่าเรียกเข้าเหยื่อนะครับผมนะฉีดไปตรงคานนะครับผมนะ2ทีผมข้างในแล้วผมนะข้างในที่อ่อยไว้ผม1ทีท่านผู้ชม ดูกันเลยท่านผู้ชมคืนนี้มันจะออกมาไหมท่านผู้ชมนะมาไหมมันมาแล้วมันมาแล้วท่านผู้ชม มันมาแล้วมันจะเข้าไหมท่านผู้ชมเนี่ยมันมาถึงบอกเฮ้ยนี่มันเหยื่ออ่อยช่างสายล่านี่วะ <laughs> กินฟรีมา2วันแล้วอ่ะ <laughs> เอาละท่านผู้ชม มันกินฟรีมา2วันใช่ไหมเดี๋ยวช่างจะจัดมันท่านผู้ชมรอบนี้นะท่านผู้ชมนะมันบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะอะไรวะเดี๋ยวเฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆทุกวันมันไม่มีอะไรที่หว่าเฮ้ยไหนแอบมาดูดิเฮ้ยกินก่อนเฮ้ยนี่มันกลับเฮ้ยกลับ9นิ้วนี่หว่า เฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยอันตรายแล้วเราต้องกินข้างนอกนะ <laughs> ดูมันท่านผู้ชมโอ้โหดูฮะมันระแวงจัดเลยนะครับผมเนี่ยหมอบติดพื้นเลยท่านผู้ชมโอ้โหดูมาท่านผู้ชมเนี่ยยิ่งกว่าทหารราบอีกท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหเจ้าตัวนี้ผมบอกเลยมหาเทพขั้นสุดยอดเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยดูมันวิ่งไปขึ้นจากข้างบนมาอีกนะท่านผู้ชมเนี่ยดูนะท่านผู้ชมมันจะเข้าไหมท่านผู้ชมนะโอ้โหผมบอกเลยตัวนี้มันเลาะกินจากข้างนอกอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหดูมันลุ้นเลยท่านผู้ชมมันจะเข้าไหมท่านผู้ชมนะมันรู้นะครับผมว่าตรงเนี้ยเป็นกับนะครับผมนะมันกินแต่ข้างนอกอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมนะโอ้โห นี่ฮะผมบอกเลยไอ้แบบนี้นี่ผมบอกเลยมีเยอะนะครับผมเนี่ยทั่วประเทศนะครับผมเนี่ยที่บอกว่าดักแล้วมันไม่เข้านะครับผมช่างทำให้ดูเลยว่ามันรู้กับมันเป็นยังไงท่านผู้ชมเนี่ยขนาดพางกับขนาดนี้มันยังรู้นะครับผมเนี่ยสรุปแล้วนะครับผมนะมันกินเหยื่อข้างนอกอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมเนี่ยมันไม่เข้ากับข้างนอกนี่เกลี้ยงไม่มีเหลือเลยท่านผู้ชมโอ้โหแสบจัดท่านผู้ชมเนี่ยแต่เหยื่ออ่อยเนี่ยผมบอกเลยมันมาแน่นะครับผมเนี่ยฉีดน้ำหอมนี่ผมบอกเลยมันมากินแน่นอนท่านผู้ชมนะแต่มันจะเข้าไม่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเนี่ยมันจะเข้ากับไม่เข้ากับอีกเรื่องหนึ่งเลยท่านผู้ชมเอาโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ้าตัวนี้เราต้องมาตามกันต่อนะผมนะสำหรับเหยื่ออ่อยน้ำหอมนะผมกับดักช่างสายล่ากับเหล็ก9นิ้วกับจับกระชากวิญญาณของช่างสายล่านี่ผมบอกเลยมีตัวถ้าเข้าไปแล้วผมนะยิ่งตัวนี้ผมบอกเลยเข้าไปนี่ไม่เหลือดมสำหรับเจ้าตัวนี้เราต้องมาตามกันต่อครับผมสวัสดีครับ